กลับมาที่ part ของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการคำนวณต่อจากภาคปฏิบัติที่อาจารย์ได้สาธิตให้ดูแล้วนะครับในการไตรเตรตหาเปอร์เซ็นต์กรดในน้ำผลไม้นะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่ว่าหลังจากที่เราไตรเตรตเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้ได้ค่าเปอร์เซ็นต์กรดที่ เราวิเคราะห์ออกมาจากน้ำผลไม้เหล่านั้นนะครับอันนี้เราก็จะมาดูครับอันนี้ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์กรดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในน้ำผลไม้นั้นน่ะเราจะต้องรู้อะไรบ้างอันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเอ๊ะปริมาณของ normal หรือ NaOH ที่เราใช้ไปเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับที่เราไตเตรตไปจากตัว burette เนาะที่อาจารย์ให้จำไว้แล้วก็จดบันทึกในการอ่านค่านะครับแล้วเราก็ต้องรู้ว่าความเข้มข้นของ สารที่เป็นด่างนั้นเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมีความเข้มข้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวอย่างน้ำผลไม้ล่ะที่เราไตเตรตเข้าไปใช้ปริมาณเท่าไหร่กี่ ml นะครับและที่สำคัญคือจะต้องรู้ molecular weight ของกรด ซิตริกหรือกรดที่เราจะวิเคราะห์ในน้ำผลไม้เหล่านั้นนะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยอาจารย์จะยกตัวอย่างในการหาเปอร์เซ็นต์ของกรดซิตริกในน้ำผลไม้นะครับซึ่งจริงๆในน้ำผลไม้อาจจะมีกรดอื่นๆมากมายนะครับเช่นกรด ascorbic acid ก็ได้หรือกรดมามาริกในน้ำผลไม้อื่นๆนะครับแต่ตัวอย่างเบื้องต้นเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงใช้กรดซิตริกเนื่องจากกรดซิตริกเนี่ยจะพบทุก จะเป็นกรดที่สามารถพบได้ในทุกของผลไม้นะครับซึ่งเป็นตัวเบสอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้าง หาได้ง่ายนะครับแล้วก็ง่ายต่อการที่จะมาวิเคราะห์เบื้องต้น อันดับแรกเนี่ยเรารู้ใน part ของตรงนี้ละว่า มีความเข้มข้นเท่าไหร่ใช้ปริมาณตัวอย่างเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วก็ ในส่วนของ molecular weight ของกรดซิตริกเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับก็อันนี้อาจารย์ได้ขึ้นตารางให้ดูเนาะดังนั้นเนี่ยเรามาดูในสูตรคำนวณเลยว่า เอ๊ะแล้วเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของกรดเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับตามสูตรนะครับก็จะเขียนไว้ว่า เปอร์เซ็นต์ของกรดซิตริกครับเท่ากับนะครับ ความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราใช้ไตรเตรตเนาะคูณกับปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราใช้ไตรเตรตไปนะครับแล้วก็คูณกับ molecular weight ของจำนวนกรดซิตริกที่เราต้องการหานะครับหารด้วย ปริมาณ ml ของตัวอย่างน้ำผลไม้ที่เราใช้ไปนะครับคูณกับ100เพื่อทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ย ไอ้ 0.1 เนี้ยมายังไงก็คือมาจากทางด้านขวาที่อาจารย์บอกเป็นค่าของความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ถูกไหมฮะเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับเป็น 0.1 เนาะ คูณกับ 1.8 เลข 1.8 นี้มาจากไหนจำตอนที่อาจารย์สาธิตในการปฏิบัติได้ไหมครับตอนที่อาจารย์ไตเตรตเนาะเห็นไหมฮะตอนที่อาจารย์หยดลงไปแล้วจะมีค่าอันหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าต้องบันทึกและอ่านไว้ตรงนี้ครับก็คือค่าที่อาจารย์เอามาจากตรงนั้นในการคำนวณหานะครับซึ่งการทำการทดลองเนี้ย เลข 1.8 เนี้ยจะมาจากการที่เราทำซ้ำ3ครั้งถึง5ครั้งแล้วมาหาค่าเอเวอเรจนะครับซึ่งตอนที่อาจารย์ทำไปเนี่ยอาจารย์ก็สาธิตให้เห็นแล้วว่าทำยังไงเนาะแต่อาจารย์ไม่ได้หาค่าเฉลี่ยให้ดูดังนั้นเนี่ยตอนนี้อาจารย์หาค่าเฉลี่ยไว้ให้ละ อยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับจำนวนของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ไป แล้วก็มาคูณกับในตัวเลขของ molecular weight ของกรดซิตริกที่เราจะหาในน้ำผลไม้นั้นนะครับก็คือค่า 0.06404 นะครับหารด้วยจำนวน ตัวอย่างที่เราใช้จำได้ไหมฮะเริ่มต้นอาจารย์บอกแล้วว่าที่อาจารย์ปริเป็ดให้ดูเนาะเป็น 10 ml ถูกไหมครับในการใช้น้ำผลไม้ดังนั้นเนี่ยเราก็แทนเลข 10 เข้าไปเลยนะครับกับคูณด้วย 100 ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่การคำนวณละ ลองกดเครื่องคิดเลขอะไรออกมาแล้วนะครับค่าที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.11% นั่นหมายความว่าในน้ำผลไม้ตัวอย่างน้ำผลไม้ของเราเนี่ยที่เราทำการไตรเตรตหาเปอร์เซ็นต์กรดเหล่านั้นนะครับ ในน้ำผลไม้เนี่ยจะมีค่าของปริมาณกรดซิตริกอยู่ที่ 0.11% นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณง่ายๆนะครับหลังจากที่เราทำการทดลองออกมาแล้วแล้วจะหาค่าออกมาว่าเอ๊ะ ในปริมาณน้ำผลไม้ของเรานั้นนะมีกรดซิตริกเท่าไหร่มากน้อยอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับส่วนน้ำผลไม้อื่นๆเนี่ยหรือกรดอื่นๆเราก็ต้องไปเปลี่ยนใน factor ของที่ molecular weight หรืออื่นๆที่อาจารย์บอกไปเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทั้งหมดนะครับในส่วนของ part การ ไตรเตรตหาเปอร์เซ็นต์กรดในน้ำผลไม้หรือในอาหารทั่วไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์คิดว่าเราน่าจะได้รู้เทคนิคเนาะการไตรเตรตหาเปอร์เซ็นต์กรดได้รู้ว่าการคำนวณออกมาให้ได้ผลลัพธ์ เปอร์เซ็นต์กรดในน้ำผลไม้เหล่านั้นน่ะจะต้องทำยังไงและจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนเนาะในการคำนวณหาอะไรต่างๆได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากครับผม